ขอนำเสนอข้าวผัดกระเทียมใส่ไข่ เมนูง่ายที่ใครๆก็ชอบ มาเริ่มผัดเลยค่ะ กระทะตั้งเตาเปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันพืช แล้วใส่กระเทียมที่ตำแล้วลงไปผัดให้หอม เราจะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เพื่อความหอม ตอนนี้กลิ่นผัดกระเทียมหอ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 มมากๆเลยค่ะ เราจะผัดไปสักพักนะคะ ไม่ต้องให้กระเทียมกรอบ เอาแค่พอเหลืองนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไข่นะคะ ผัดยียีตามในคลิปเลยนะคะ ไม่ต้องให้ไข่แห้งมากเกินไปนะคะ แล้วใส่ข้าวสุกข้าวสวยที่เราเก็บโดยการแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปผัดให้คลุกเคล้าเข้ากันกับไข่นะคะ ผัดผัดบี้บี้ให้ข้าวแตกไม่เกาะกันเป็นก้อน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีความหอมหอมหอมของไข่แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ แม่อองจะไม่ใช้เครื่องปรุงรสมากนะคะ ใช้แค่เกลือแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ เพื่อจะไม่ให้กลิ่นรบกวนความหอมของกระเทียมและความหอมของไข่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันต่อไปอีกสักพักให้ข้าวร่วนไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วเมื่อสุกได้ที่เราก็ปิดแก๊สนะคะ ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมพริกน้ำปลามะนาวนะคะ กินคู่กันกับข้าวกระเทียมไข่อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดง บีบมะนาวใส่น้ำปลานะคะ ทานคู่กันอร่อยมากๆค่ะทุกคน เมนูง่ายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ